ท่านในฐานะที่เป็นหัวหน้างาน ท่านในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยท่านจะต้องทำหน้าที่ในการ support หรือในการสนับสนุนลูกน้อง เพื่อให้ลูกน้องเติบโตก้าวหน้าในอาชีพการงานได้นั่นเอง ผมว่าคนทุกคนแหละต้องการเหมือนกันแหละครับ ไม่มีหรอกลูกน้องแบบประมาณว่าเข้ามาทำงานปุ๊บเนี่ยก็อยากอยู่ในตำแหน่งนี้ชั่วนาตาปี 10 ปี 20 ปีผ่านไปก็คงเหมือนเดิมเนี่ยเขาไม่ต้องการแบบนั้นแน่ๆ แต่คนบางคนอาจจะคิดแบบนี้เขาอาจจะร่ำรวยอยู่แล้ว เขาอาจจะมีความพึงพอใจของเขาแค่นี้ก็ไม่ว่ากันครับ แต่เชื่อแน่ว่าองค์กรเนี่ยไม่ได้ต้องการ องค์กรไม่ต้องการแน่ๆครับ คนที่เข้ามาทำงาน 10 ปีผ่านไปยังคงเหมือนเดิม ยังมีทักษะเท่าเดิม มีความรับผิดชอบเท่าเดิม เพราะเงินเดือนเพิ่มขึ้นทุกๆ ปีถูกต้องไหมครับ เราต้องปรับเงินเดือน เราต้องจ่ายค่าตอบแทนให้กับพนักงานเพิ่มขึ้นทุกๆ ปี ดังนั้น สิ่งที่องค์กรต้องการก็คือ ทักษะความสามารถในการทำงานที่มันยากมากขึ้น ที่มันเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เมื่อย้อนหลังกลับไป ในช่วงเวลาก่อนหน้านั่นเองนะครับ ทักษะพื้นฐานที่สำคัญอย่างมาก ๆ ที่จะตอบสนองต่อ การบริหารจัดการลูกน้อง จึงเป็นเรื่องที่ท่านจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะครับ จริง ๆ แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ท่านจะนำมาใช้เพื่อที่จะไปผลักดันหรือขับเคลื่อนผลงานกับลูกน้องได้ อย่างใน OKR หรือว่า Objective and Key Result เนี่ยนะครับ ก็จะมีเครื่องมืออันนึงที่เรียกว่า CFR เราเรียกมันว่า Conversation Feedback แล้วก็ Recognition ก็จะเป็นแนวทางเป็น guideline อันหนึ่งที่บอกกับหัวหน้างานบอกกับผู้จัดการว่า เวลาที่ท่านบริหาร จัดการเพื่อให้ลูกน้องทำผลงานออกมาให้ได้เนี่ย ท่านอย่าลืมเรื่องการสื่อสารพูดคุยผลงานกัน ติดตามผลงานกันเป็นระยะระยะนะครับ ท่านอย่าลืมว่า เวลาที่ลูกน้องของท่านมีปัญหาหรือมีข้อติดขัดในงานเรื่องใด หรือทำงานเรื่องใดมาไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลวเนี่ยเขาต้องการการเสริมแรง เขาต้องการการ feedback เขาต้องการคำแนะนำเพื่อได้ไปยกระดับฝีมือของเขาให้ดีขึ้นนะครับ นอกเหนือจากนี้ถ้าผลงานมันออกมาดี ถ้าผลงานมันออกมาเป็นที่น่าพอใจ ใครๆก็ชื่นชม ท่านเป็นหัวหน้างาน ท่านก็ควรจะต้องชื่นชมลูกน้องและชื่นชมก่อนคนอื่นด้วยซ้ำไป ผมคิดว่าลูกน้องทุกคนเนี่ยอยากได้คำชื่นชมจากหัวหน้างานนะครับ เคยมีผลการสำรวจอันนึงของ Maris Research เมื่อปี 2017 นะครับ ซึ่งทำการสำรวจพนักงานประมาณสัก 3,500 คนใน 500 องค์กร ทั่วโลกนะครับ ซึ่งก็กระจัดกระจายกันไปเป็นกลุ่มตัวอย่างเนาะ สิ่งที่น่าสนใจที่ Research อันนี้บอกก็คือว่า ลูกน้องที่เป็นกลุ่มตัวอย่าง คือพนักงานที่เป็นกลุ่มตัวอย่างเนี่ย67%ต้องการ praise from manager praise แปลว่าคำชื่นชมยินดีนะครับ คือการได้รับการชื่นชมยินดีจากคนที่เป็นหัวหน้างานนะครับ นอกเหนือจากนี้สังเกตไหมครับว่าในลำดับรองที่ใกล้เคียงกันเลย 63% ของกลุ่มตัวอย่างที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยบอกว่าอยากให้หัวหน้างานเนี่ย ให้ความใส่ใจเขา เขาต้องการ attention from leader ต้องการให้ท่านดูแลเขาต้องการให้ท่านช่วยให้คำแนะนำเขาต้องการให้ท่านสอนแนะเขาหากเขาไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาหรือไม่สามารถที่จะ จัดการงานเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงพอเพราะนั่นมันส่งผลกระทบต่องานของเขาและส่งผลกระทบต่องานของท่าน